สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ วันนี้ผมกับช่างอาร์ตช่างทอนช่างบาสช่างชาตินะครับ จะพา FC เราพาพี่น้องเราไปดูผมซื้อรถไว้ล็อตหนึ่งนะ มีทั้งหมด 5 คันนะครับ มีรถเทรลเลอร์ 10 ล้อ 1 คัน มีแมคโครกาโต้200นะครับ 1 คันนะฮะแล้วก็รถดัมฮีโน่เครื่อง 6BD เครื่อง 6BF นะครับ 1 คันนะครับ แล้วก็มี 6 ล้อดัมมิซูเครื่อง6D เอ้ยเดี๋ยวเครื่องอะไรวะจำได้ เครื่อง 4D34 เหรอหรือ 6D34 อะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามันเป็นเครื่องตัวไหน ผมก็จำไม่ได้ น่าจะเครื่อง 34มั้งครับ เดี๋ยวจะดูอีกครั้งหนึ่งผมก็ดูผ่านๆวันนั้นอะแล้วทีนี้ก็มี 6 ล้อโดยสารนะฮะ 6 ล้อโดยสารเป็น 115 แต่เครื่องเป็น 4HF 120 แรงอีก 1 ตัวนะครับ เหมาะสมกับ FC เราเหมาะสมกับพี่น้องเราที่จะไปทำรถแบบลักษณะวิ่งนักเรียนเอ่ยวิ่งบรรทุกผู้โดยสารส่งนั่นส่งนี่เหมาะมากนะครับคันนี้นะฮะวันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ใกล้ๆบ้านผมนี่เองนะครับ พอดีมี FC ทางช่องเราแจ้งมาว่ามีรถล็อตหนึ่งที่เขาจะขายเขาเปิดราคามา ผมก็เลยวิ่งมาดูผมซื้อแล้ว แล้ววันนี้ผมจะพาพี่น้องเรามาสตาร์ทเครื่องในแต่ละคันนะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหมว่ามันจะติดไหมทำไมเขาถึงมาจอดไว้แบบนี้ เหตุผลเพราะอะไรพ่อเขาถึงจอดแบบนี้ ถึงไม่ได้ใช้งานรถมันใช้งานได้อยู่หรือเปล่า มันพังหรือยังมันเสียหรือยังวันนี้รู้เรื่องครับอ่ะเดินทางครับ ไปจังหวัดขอนแก่นกันครับผมมาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านงูจงอางใช่ไหมบ้านงูจงอางคอบล่าขอนแก่นนะครับ เพราะว่ารถมันอยู่หลังหมู่บ้านงูจงอางนะครับ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านงูจงอางนะผมเข้าไปดูในหมู่บ้านงูจงอางแล้วเงียบสนิทไม่มีใครมาเที่ยวเลย ด้วยภาวะเศรษฐกิจเนาะด้วยหลาย ๆ อย่างครับ อะไรที่มันเปลี่ยนไปเลี้ยวขวา เนี่ยเลี้ยวเข้าไปหมู่บ้านงูจงอางเลยเนี่ยชมรมงูจงอางครับ นี่นี่นี่เห็นไหมเออเออเอออยู่นู่นประมาณนู่นเนี่ยฮะนี่คือบ้านเนี่ยข้างหน้าเนี่ยบ้านงูจงอางเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาแวะดูคันแรกก็คือเป็น10ล้อเทรลเลอร์ก่อนนะครับ10ล้อเทรลเลอร์จะพาแวะดูก่อนนะ
งูจงอางแลนซุ่มแล่น
งูจงอางแลนซุม
ปั่นไก่เราร่างไก่
ว้า
ลอง
ทันอยู่
เนี่ยฮะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยหมู่บ้านงูจงอางนะครับ ดูดูดูนะครับ FC เราพี่น้องเราโอ้กระจกเขาคือขี่ไล่นะครับ ไล่ลำตายอยู่ล่างในเด้อรถนะนี่นี่นี่เห็นไหมหมู่บ้านงูจงอางแห่งประเทศไทยเห็นไหมครับ เนี่ยบ้านโคกสง่านะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะฮะแฟบนี่เมื่อก่อนอ่ะจอดดิ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเขาจะแสดงงูอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะแสดงงูอยู่ตรงนี้นะเมื่อก่อนนะแล้วทีนี้เขาย้ายเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรา ไปดูดีไหมเอาไปขี่รถวนดูไปผมพาไปดูหมู่บ้านงูจงอางความเงียบของเศรษฐกิจนะครับไปดูกันครับผม นะฮะ อ่ะมาครับทีแรกว่าจะพาไปดูงูจงอางช้าๆนะอาร์ต รถเทรลเลอร์มันจะอยู่แถวๆนี้นะมันจะมีโรงสีบิ๊กบี ก็คือว่าจะไปพาไปดูบรรยากาศตรงที่ลานแสดงงูจงอางแต่ว่า มันสายแล้วกลัวทำงานช้านะครับก็เลยไม่ได้พาไป เดี๋ยวเรามาดูรถคันแรกของเรากันดีกว่าอันนี้นี่ตรงนี้อันนี้นี่บ้านหลังนี้ ถ้านี่ก็เลี้ยวเข้าไปข้างบนเลยก็ได้อันนี้ไงนี่เขามาสีข้าวกันนี่เด้พอแล้วนี่เจ้าของเขาเนี่ย <laughs> เขาไม่รู้ว่าเป็นผมไง แอบนี้ก็ได้ นั่นเจ้าของเขานั่นน่ะ เขาไม่รู้ว่าเป็นผมปะเราลงดูสักแป๊บอาร์ตไอเดี๋ยวถอยเข้ามาเลยก็ได้ หลบรถถนนมันแคบ นี่ครับ เป็น10 ล้อเทรลเลอร์นี่คือคันแรกนะ คันแรกนะครับผมจะพาดูเบื้องต้นนะไม่ได้สตาร์ทนะ พาดู คลิปนี้จะยาวมากนะอาจจะเป็นตัดเป็น2 EP ก็ได้นะครับเนี่ย เพราะว่ามันจะยาวจัดเลยคลิปนี้นะครับอันนี้นี่คือ10 ล้อเทรลเลอร์นะครับที่จอดไว้หางสวยนะ หางสวยๆนะครับเนี่ย หางเป็นเหล็กน่าจะเป็นเหล็กบีมด้วยเป็นเหล็กบีมไหมช่างทอน เหล็กบีมใช่ไหม หางดีนะครับหางสวยนะนี่ FC เราพี่น้องเราที่ใครกำลังหา ก็ ถือว่าสวยก็ไม่ได้ ก็พอใช้แหละรถอีหยังทอนเอา ฮะรถอีหยังเอา เสื้อพอแบบนี้ เรียวช่างทอนบอกแล้วครับเรียวเรียวเรียวนะฮะ เนี่ยเขาตั้งขึ้นแบบนี้ครับเรียวครับเรียวนะฮะ สุดแรงสุดทนนี่ดูครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง นิสสัน UD นะครับนิสสัน UD นะครับตัวนี้ ดูนะฮะ เนี่ย ไม่ได้สตาร์ทนะครับไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะ พาดูเฉยๆนะครับในคลิปนี้นะครับ ยางหน้า เจ้าของเขาบอกว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับซื้อวันที่ซื้อมาก็มาจอดตรงนี้เลยจอดทิ้งไว้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คลิปนี้จะ เยอะหน่อยจะหลาย EP หน่อยนะคันนี้นะครับดูครับ แท็กซี่เป็นเรียวมันไม่มีเอกสารนะคันนี้ ก็น่าจะได้ไปตัดซากอะนะฮะนี่ครับ ดูครับ โอเค พาดูคันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ นิสสันนะครับเกียร์ บ้านพ่อเขาเป็นโรงสีด้วยเราจะพาไปดู พวกรถดัมนะครับนี่ แชสซีอะไรเป็นแบบนี้วะทอน แชสซีเรียวเหรอ ไม่เคยเห็นเลย นี่ครับเห็นไหม เป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูล็อตนู้นกันต่อครับคันนี้คงไม่ได้สตาร์ทที่นี่นะเดี๋ยวไปสตาร์ทที่ร้านเรานะครับไปทำที่ร้านเรา อ่ะไป นะครับมา
ยาย
พ่อเปิดเข้าไปได้เลยเนาะ
ยายอีพอเปลี่ยนนั่นบอกให้มาหาอยู่พี่แหน่เราสิโอนเงินเขาให้ไปกดให้เพิ่นเนี่ย
แบตไปน้ำเลยบ่ ไม่ท่อน
ถอยรถเข้าไปเลย
ครับ ครับครับ
อ่ะเปิดออกเปิดประตูออกครับ หาทางเข้านะครับทีนี้เอามา ไอ้ถอยรถเข้ามา ไป นี่ครับ นี่พอเขาจอดไว้แบบนี้นะครับ
แต่ให้ทับยังว่าแต่นะ
นี่ดูครับเดี๋ยวมาดูทีละคันอะไรก็ครับพ่อ
แต่ไหมให้สักจัง
แต่ยัง
แต่ลง
ใส่โอ้ยมันติดอยู่น้ำรถให้ไปน้ำรถลาลูกเห็นแล้ว นี่ครับพ่อเขาแบ่งให้พ่อรถคันนี้มันเป็นอย่างบอลใส่งานอยู่ตลอด
ใส่งานตลอดของป่วยแล้วไปเฮ็ดบ่ได้เลยว่าให้คนขึ้น
เออ ก็เลยบออันนี้ก็เลยนี่เลย
บ่ งาน
เจ้าของบ่สบาย
บ่สบาย
รถแล่นดีบ่พ่อนี่
โอ้
เกียร์เกอเป็นยังไง
บ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาคันนี้
บ่
รถนี่ใส่งานได้ทุกคัน
1 2นี่ใส่อยู่ปกติคันนั้นเอามาไหมนั่นเพิ่งใส่เราไปเฮ็ดเบรกมันน่ะหมดเป็นหมื่นนั่นน่ะ
โอ้
แต่ละ
แต่มันบ่จบ
ฮะ
เบรกเฮ็ดแล้วมันบ่จบ
จบแล้ว
แต่ก็บ่ทันได้ใส่
บ่ได้ใส่ได้ใส่อยู่หน่อยนึงเพราะว่าอันลูกมาขับไปว่ามันเบรกบ่เป็นอ่ะเบรกแค่เดียวมันจะได้
เออ อ๋อ เข้าใจที่เขาบอกกันเมื่อนั้น
ว่า
เอามาครับผมพาดูทีละคันนะครับ ทอนเดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนมา เดี๋ยวให้อาร์ตกับบ้านถอดแบตเตอรี่ ขึ้นพุ่นเราแบตใหม่มาลงเลย <coughs> ไป เดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นชื่อพ่อเขานะ ก็รถก็ใช้งานได้ปกติครับพ่อเขาบอก มันก็ดำหัวบ่ได้แล้วตอนนี้
ตกพับอีกครับ
ใช่เดี๋ยวทำความสะอาด
เครื่อง 135ด้วยครับ
หมดเลยนะครับ โบแมน120บ่พ่อ
135เลี้ยงครับ
135ตีเอาโบแมน
แอน
CHF บ่เนี่ย ผมมันก็คือ CHF แท้
ฝาดำ
อ๋อเป็นฝาดำอ๋อ
135เลี้ยงครับ ในใบมันก็ 35
ดูเดี๋ยว ดูนะครับเราจะเอาแบตเตอรี่ใส่แล้วลองสตาร์ทแล้วขับ
โอ้ตะปู
ออกไปข้างนอกดูนะครับว่ามันจะขับได้ไหมนะฮะ นี่แล้วก็รถดำแบบนี้มีเอกสารนะแต่ผมต้องตามเอกสารหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนคันนี้ก็เป็นชื่อแถวบ้านพ่อเขาครับ พ่อเก็บของมีค่าลงจงไว้แต่ท่องนะพ่อถ้าทำมีท่องจงไว้ให้ลูกให้หลานไปพ่อได้ต้นทุนเลยนะ
ที่
<laughs>
หลวงพ่อ
หลวงพ่อยังพ่อ
หลวงปู่ทวด
โอ้เอาพ่อเก็บลงครับเก็บลงเก็บของลงครับ มาดูนะคันนี้ยังโอเคอยู่นะพ่อเขาบอกใช้งานดีๆครับ เครื่อง135นะพ่อเขาบอกนะฮะ นี่ยังไม่ได้อาบน้ำนะอาบน้ำแล้วสวยแน่นะครับคันนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับให้พ่อเก็บของลงอ่ะเตรียมของลงมาสตาร์ทแก้แบตแก้ยังออกไป อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ฮะ แม่นหมดโอเคครับ เรียบร้อยครับใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ ช่างอาร์ตจะลองจึกก่อนเด้ออาร์ตเอ้ย รถจอดโดนเติบเลยดิ จอดเป็นปีอะ เอาหอยคือจะเป็นหูปติดง่ายแต่อาร์ตเสียงคือเป็นหูปแน่นๆเอา จึกสัก 2-3 ครั้งแล้วก็นำเลยเอา <laughs> เอารถออก ฮะมีขาดปะ มีปะ เบรกเอา เบรกธรรมดาค่อยๆค่อยๆไหลออกไปนะ มาครับติดแล้วครับติดแล้วครับคันแรกนะ สตอรี่ เอามาดูครับมาดู มันก็จะเป็นรถใช้งานของพ่อเขาอยู่จริงๆอะครับเพราะว่าสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 6BF ด้วยตัวเนี้ย เป็นเครื่องดูแลง่ายครับ พร้อมแล้วถอยเลย มีคาร์ดไหม ช่างอาร์ตกำลังย้ำคาร์ดครับ มาดู คลิปนี้อาจจะดู3คันนี้ส่วนคลิปหน้าอาจจะเป็นแมคโครนะครับ เพราะว่ามีแมคโครอีกคันนึงจอดอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ล็อตเนี้ยนะฮะ ติดอะไรไม่รู้เนี่ย หาเกียร์ไม่เจอครับช่างอาร์ต เนี่ยเรียกช่างทอนไปดูแล้วครับช่างอาร์ตหาเกียร์ไม่เจอ ได้แล้วเจอแล้วครับ มาแล้ว ถอยแล้วครับถอยแล้วครับ รู้เรื่องนะครับรู้เรื่องแบบเนี้ย รู้เรื่องครับ ไปแล้ว ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับไปแล้วครับคันแรก power ด้วย power ด้วย ท่อน power แม่นปะ ไปแล้วครับคันแรกถอยไปแล้วครับ เอาท่อน ไอ้มึงให้มึงกับบักบัด คุยกันเดี๋ยวจงบอกไอ้หลังไม่ <laughs> ถอยแล้วครับถอยแล้วครับคันแรกถอยไปแล้ว ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ คันแรกติดแล้วฮะ หักไปเลยหักไปเลี้ยงไว้ข้างนอกคันแรกผ่านไปคันนี้เรียบร้อยแล้วเรามาดู2คันนี้นะครับมาดู2คันนี้ต่อแป๊บหนึ่งครับเรียบร้อยเอาเขาเอาหัวลงแล้ว <laughs> ว่าจะพาดู CD 34ครับ115นะ เกียร์เป็น เกียร์อะไรเนี่ยช่างทอนเกียร์เดิมไหม ไม่ใช่นี่
เกียร์ใหญ่อยู่ดิ
เกียร์อะไรวะเดี๋ยวค่อยไปดูที่ร้านอีกครั้งหนึ่งว่าเกียร์อะไร
เกียร์มิตซูนะครับแต่ว่า
แต่ไปดูอ้าวลองดูดิ จึกจึกดู เปิดเซฟล่ะ
ก่อนได้ขนาด
มือกุญแจ
ก่อนได้
มือกุญแจ
โอ้ยกุญแจรถ
กุญแจรถบ่กุญแจรถดำอยู่ใส่พ่อ หามึงดู ตกลำนู่นนั่นวะเอาปีนเข้าแล้วครับช่างทอนที่นี่ นี่ครับ
นี่บ่อยู่หันละ
ไม่มี
ฮะ
บ่มีกุญแจมันจะล็อกคอดิ
เพราะมัน อยากอยู่ผีบังกันอ่ะ เออเบิ่งดู
ครับ พ่อไอ้ ผู้เล่มนี่อยู่บ้านเท่านี้เนาะ
เอา
อันนี้
แม่นเอา
เพราะว่าให้เอกสารมันบ่ได้เดี๋ยวผมสิแลนไม่เพิ่นเส้นไหมถ้าอยู่น้ำมันนี่บ่ยาก เพราะว่าเพิ่นเส้นกำกับทับมาวันนี้ชุดโอนมันบ่ทันได้เส้นนะ ถ้าบ่นั้นเดี๋ยวมื้อหลังคือผมต้องการมอบอำนาจกับถ้าเพิ่นเส้นมานี่ต้องมอบอำนาจกับโอนมานำจังซี่
ขาวๆนี่
มันบ่มี เดี๋ยวมื้อหลังผมจึงมาเฮ็ดเอาดอก
เออก็บ่ว่าดอกแต่ว่าบางเที่ยเขาก็เปิดบางทีเขาบ่เปิดนะหน้าร้านแต่ว่ามีเบอร์เขาอยู่ดอกเดี๋ยว
เออได้รู้เรื่องครับพ่อโอเคตามนั้นอ่ะ เดี๋ยวหากุญแจก่อนนะครับ
ลูกกุญแจไหม
อ้าวได้กุญแจแล้วครับ เอาลองดิอ่ะอยู่ไหนช่างชาติหาเจอไหม เอาลองดิ ถ้าเอาได้เอาเลย ปิดแล้วครับ ขับได้ไหมเข้าเกียร์ได้ไหม ถ้าขับได้เข้าเกียร์ได้เอาเลย ช่างชาติเข้าเกียร์ครับ มีขาดไหม มาได้ไหมครับ ขาดมีบ่ ดูครับ ช่างทอนก้มลงไปดูแล้วมันมีขาดไหม ขยับอยู่ครับ ได้แล้ว บ่ได้บ่ บ่ได้เลย ที่แน่ๆก็เครื่องติดแล้วครับ ขาดบ่มีมันบ่ทอน น้ำมันขาดมีวะ ดูก่อน น้ำมันคลัตช์ไม่น่าจะมีเลยเนี่ย โอ้เครื่องติดง่ายเลยวะ น้ำมันคลัตช์บ่มี แล้วหลังรถวีโก้เดี๋ยวไปเอาน้ำมันคลัตช์มาเติมก่อนนะครับแป๊บเดียวครับผม เดี๋ยวดูคันนี้ทีนี้ช่างอาร์ตกำลังมุดครับ ส่วนรถแมคโครนะครับจะเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับเป็น EP หนึ่งนะครับ โอ้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งนะ FC เราพี่น้องเรานะครับ เนี่ยครับ รถใช้งานได้ดีๆนะครับก็วิ่งอยู่ตลอดแต่พ่อเขาไม่สบาย ก็เลยต้องนะฮะก็เลยต้อง ไม่ได้ใช้อ่ะก็ขายออกนะครับ โอเคคันนี้ติดแล้วคันเมื่อกี้ใช้ขับได้เลยคันนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันคลัตช์ดูว่าเป็นยังไงรอแป๊บหนึ่งครับผมเรียบร้อยครับแล้วก็ผมขอเนี่ยครับได้ หลวงปู่ผ่านนะครับหลวงปู่ผ่านผ่านตลอดนะครับพ่อเขาให้องค์หนึ่งเดี๋ยวให้ช่างทอน นิมนต์หลวงปู่ไปอยู่หน้ารถนะครับขึ้นหน้ารถ เพาะได้ไหม จึกดิ จึกแล้วครับจึกแล้วครับเอาดิเอาดิ เอาดิได้ติดได้ติดเลย ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น มาสีแลนไว้แท้ <laughs> ป้าดเสียงเครื่องเหรอ ป้าดพี่น้อง โอ้ปากเป็นไงเสียงเครื่อง <laughs> เอาช่างอาร์ต เอา ถอยได้ถอยเลย พ่อเขาออกจากท้ายรถบอยชาติมึงดู ติดอะไรเนี่ย
เอา เก็บนั่น เอานั่นออกมานะเอานั่นเลย
ติดว่างไปก่อนมีน้ำหมอน้ำน้ำมันเครื่องมีเบิดมันวะ พ่อเขาบอกให้ขับกลับเลยนะคันนี้นะฮะ แกบอกว่าเพิ่งจอดไม่กี่เดือนนะครับแต่ผมว่าไม่น่าใช่แต่จอดเกือบปีแหละ ผมว่ามี 7-8 เดือนขึ้นอ่ะอย่างน้อยๆนะครับตั้งแต่แกป่วยมาก็คือพ่อแกได้ไปฟอกไตอ่ะแกก็เลยไม่อยากจะทำอะไรแล้วก็เลยจะขาย
ได้ นี่เบรกว่าเบรกก่อน
อ๋อจะเอาตัวนี้ออก
เบรกก่อน เบรกกัน เบรกก่อน
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกก่อนครับยังไม่ได้เอาออกเลย
อัพพี่เลย
ออกได้ปะล่ะ
ได้
ก็คือบ่ดึงวันไปจะเข้า
ได้
ฮะ
ออกได้
ออกได้ต่อครับเมื่อกี้ถามพ่อแกบอกว่ามีแต่นับถือพ่อแกนับถือหลวงปู่ผ่านนะครับชื่อดีครับผ่านตลอดครับพ่อแกบอกนะฮะ ก็เลยขอพ่อแกไป
ขึ้นไปต้นคันบ่คือกันได้หมด
นิมนต์ผมไม่รู้ว่าพระดังหรือไม่ดังนะเนี่ยแต่ว่าชอบครับชอบในชื่อของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อผ่านนะครับผ่านตลอดไม่มีอะไรผ่านอย่างเดียว <laughs> รู้เรื่องครับนี่เขาก็จะลากออกไปนะครับก็สรุปคันนี้คาร์ดหมดนะครับ คาร์ดหมดก็เลยจะลากออกนะครับโอเค อาร์ตถอยได้ถอยเลย จะลากออกไปแล้วครับ ถอยได้ไหม
ใช้น้ำมันเบรกก่อน
อ๋อเติมน้ำมันเติมน้ำมันคาร์ดครับ ถ้าถอยได้ถอยเลยเติมน้ำมันคาร์ดแล้วนะครับ ดูจะถอยได้ไหมนะฮะมาดู ถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
โยกโยกอันยอมก่อนได้ไหม โยกหนามาก่อนโยกหนามาก่อน
เดินหน้านิดนึง
เอาเด้อ
พอได้แล้วละได้แล้วละพ่อบ่เป็นหยังดอกซ้ำนั่น เอาเลยอาร์ตไป
เดี๋ยวประสาทมันแห้งเด้อเดี๋ยวเพียงไฟมันรับอะไรเด้อ เพียง135ใกล้ไปเล็กน้อยแล้วก็ค่อยยึดไปแล้วค่อยแจ้งโตมัน สบายสบาย หรือหนามาหน่อยนึงก็ได้ หนาออกมาเปียมานี่จังไง ค่อยๆเข้าล่องของ
ไปแล้วครับ ถอยแล้วครับ
เรียกว่ามันปวดแล้วล่ะ
เรียบร้อยโอ้ได้การพ่อได้การได้การ
เรียกว่าได้ซักเชือกสองรถตี
พี่น้องเฮา FC เฮาผู้ใดได้คันนี้ไปบ่ผิดหวัง ขึ้นล้อแน่ขึ้นล้อแน่เดี๋ยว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  เอาถอยเลย ผ่านผ่านผ่านไปเลย ฮะ สิ เบรกบ่มีโอ้ไล่เบรกเอาโอเค ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับสรุปล็อตนี้ก็ขับได้วิ่งได้หลายคันนะก็ยังไง FC เราพี่น้องเราสนใจคันไหนโทรหาผมคันนี้เดี๋ยวผมไปแปลงโฉมมันไม่เป็นแบบนี้นะล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเลยนะสรุปก็คือเครื่อง130เครื่อง130เหมือนที่พ่อเขาบอกจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวผมขอไปดูรหัสเครื่องก่อน ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกนะขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ